เรามาดูบัวที่ปลูกในเข่งที่อยู่ในน้ำกัน วันนี้ประมาณสามอาทิตย์แล้ว มาดูกัน
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอ่ะปลูกบัวกินสายในเข่งไว้เมื่อวันที่ สิบหก นะ ก็ต้องมาดูซะหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ได้มาดูมันซะห้าหกวันแล้วแหละ โอ้โห เห็นไหมเล่า มันเกิดอะไรขึ้นหนอ น้ำมันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง
ไม่ได้มาดูซะห้าวัน เหง้าลอยเลย และมันคงมีน้ำใต้ดินเพิ่มขึ้นมา ทำให้เข่งเราเนี่ยอยู่ใต้น้ำและมันไม่ได้ลอยอยู่บนน้ำ อย่างเงี้ยปลาเข้าไปกินได้ ต้องแก้ไขนะ
ที่ต้องแก้ไขก็เป็นเพราะว่ามันมีปลาตะเพียนมีปลาที่มันกินพืชอยู่ในเนี้ย เราต้องเอาเหง้าอ่ะฝังลงไปในดินเหมือนเดิม แล้วก็ต้องพยายามยกเข่งให้มันลอยพ้นน้ำขึ้นมานะ ไม่เช่นนั้นนะปลาเนี่ยมันเข้าไปกินเหง้าบัวบ้าง ต้นบัวบ้าง ใบบัวบ้าง ก้านใบบ้าง ก็ต้องพยายามยกให้มันพ้นนะ ไม่อย่างนั้นมันก็คงไม่รอดแหละ แต่ผลจากการที่เราทดลองปลูกมาสิบวันวันเนี้ยมันก็มีผลเชิงบวกนะ เพราะว่ามีทั้งใบ มีทั้งรากเริ่มงอกเล็กๆแล้วล่ะ ก็ค่อยๆทำไป ไม่รู้แหละ ถ้ามันยาวขึ้นมาเมื่อไหร่เราค่อยๆหาตะแกรงหรือตะข่ายอะไรก็ได้ มาล้อมไว้ให้มันสูงขึ้นไป เพื่อที่จะได้ให้สายบัวเนี่ยมันมีความยาวมากขึ้นแต่ไม่ควรเกินหนึ่งเมตรครึ่งนะ ถามคนที่เขาปลูกบัว เขาบอกว่าบัวเนี่ยมันจะงอกงามเมื่ออยู่ประมาณเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งเท่านั้น ถ้าเกินกว่านี้มันไม่งอกงามและมันอาจจะตายได้ ก็ค่อยๆทำไป ผลการทดลองงวดนี้บัวเป็นแล้วนะ สามสี่เง่าที่เราปลูกไว้ในเข่งเนี่ย ไม่เชื่อก็ลองไปดูเอาวันที่ สิบหก เดือนสิบที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ลองหาหาดูกันละกันก็มีการยกขึ้นมา แต่เนี้ยเวลายกขึ้นมา มันก็ต้องมีอิฐที่รองก้นอยู่นะ ก้นเนี่ยมันวางอยู่กับดินแหละ แต่พื้นดินนะมันไม่เสมอกัน ก็ต้องหาอะไรมาลองก้นให้มันเสมอกัน วางบ้าง พอวางวางไปแล้วมันล้มลงไปอีก ก็ต้องค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็ขยับให้มันขึ้นมาชายฝั่งขึ้นมาเรื่อยๆ ดึงดึงเข้ามา เพราะว่าต้องการให้เข่งเนี่ยมันลอยจากน้ำ ให้มันเหนือพื้นน้ำ ไม่อย่างนั้นปลามันลงเข้าไปได้ ก็พยายามกันหน่อยนะ เพราะอะไรนี่คือการทดลองไง จะทดลองปลูกบัวที่มีปลาที่มันกินพืชอยู่ในบ่อ ต้องทำยังไงให้ปลามันไม่กินบัวเราได้ ก็ทดลองไปเรื่อยเลยนะ ถ้าอยากจะมาดูก็เชิญได้เลยนะ ที่ละออฟาร์ม